โอเคเดี๋ยววันนี้พามาดูการแก้เกมหน้าไม้นะครับ ต้นนี้ต้องบอกว่าเป็นไม้ไฮบริดจันนาคเนาะที่ลูกค้าฝากเลี้ยงไว้นะครับ ตอนนี้คือเขาเปิดเผือกมาแล้ว2ใบต่อเนื่อง แล้วก็ ใบที่3เนี่ยก็คิดว่าน่าจะเปิดเผือกต่อเนาะตอนนี้ก็คือผมจะต้องทำการแก้เกมไว้ให้เนาะเพื่อที่ว่าอยากจะให้ลูกค้าได้รับไม้ที่สมบูรณ์ไปนะครับผมแล้วตอนนี้ก็คือประโยชน์เขาก็คือเวลาตอนนี้คือทั้งแก้เกมหน้าไม้แล้วก็จะได้จำนวนไปด้วยเลยลูกค้าคุ้มมากรอบนี้เนาะตอนนี้เดี๋ยวเรามาวิเคราะห์กันก่อนว่าต้นนี้เราจะทำยังไงนะครับ
อืม อืม
เราเห็นเนี่ยใบล่างยังเหลือเยอะเลยนะครับแสดงว่ามีตาเพียบเลยเห็นไหม
ใช
แล้วก็ใน
่แล้วก็เหมือนด่างดีด้วยนะด่าง่สเตียมาด้วย
ใช ในส่วนยอดเนี่ยตอนนี้เขาเผือกไปแล้วแล้วดูหลอดใหม่เนี่ยจากดูจากสีเนี่ยก็คิดว่าน่าจะเผือกแหละเพราะว่าเขามีความเรียบเนียนเนาะแล้วสีเขาค่อนข้างอ่อนเนาะ
อืม
ตอนนี้ผมจะทำการยกยอดออกเป็น2ส่วนก็คือยกยอดออกมาชำแต่ตอนนี้ยอดเนี่ยถ้าเราชำต่อเนี่ยจากที่วิเคราะห์ดูแล้วเนี่ยเขาก็จะเปิดเผือกต่อเรื่อยๆเพราะฉะนั้นเราจะต้องทำการยกยอดที่ของยอดที่จะชำต่ออีกรอบหนึ่ง
อ่าอยากชมจังเลย
เพื่อ โอเคเดี๋ยวผมเริ่มทำให้ดูเลยเนาะสิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้ก็คือเดี๋ยวผมจะยกยอดโดยที่ให้เหลือใบเลี้ยงต่อไว้ ก็จะได้เป็น1ส่วนนะครับ
อื มอืม
ตอนนี้จะเก็บใบไหนไว้ดีเดี๋ยวเราลองมาวิเคราะห์กันนิดนึง
วิเคราะห์กัน
ตอนนี้ถ้าเราจะเก็บใบยอดไว้ชำด้วยเราจะต้องเก็บยอดที่เขียวไปด้วยนะครับ
เพื่อให้เขาส่องเคราะห์แสงที่ยอดด้วย
ใช่ครับตอนนี้ผมเห็นมีรากอากาศเนาะเพราะฉะนั้นการชำเนี่ยผมจะเอาไปชำทรายซึ่ง จะทำให้ไม้ฟื้นตัวได้เร็วกว่าเนาะโดยที่มีรากติดไปด้วยนะครับ
เลิศ
เพราะฉะนั้นผมสิ่งที่ผมจะทำคือผมจะเก็บใบ ไว้ตั้งแต่ใบนี้เลยใบไหนเอ่ยใบนี้ใบไหนดีใบไหนดีใบไหนดี ใบนี้เห็นไหมมีรากอยู่เนาะแล้วก็ อันนี้นะมีรากนะครับเพราะฉะนั้นเราจะได้รากชุดบนนี้ไปด้วยนะครับรากตัวนี้ไปด้วยเนาะ เห็นไหมเอ่ยแบบนี้เห็นไหมครับผมจะยกตรงนี้นะ
ยกเลย
เราจะเอาใบไหนเก็บไว้เราแทงเข้าไปเหนือกาบใบนั้นนะครับแล้วก็แทงทะแยงออกไปเลยเพื่อที่แล้วช้อนใต้รากเมื่อไรที่เราช้อนลงไปใต้รากได้ก็คือไม่ต้องกังวลว่า ไม้จะถูกล้มยอดนะครับเพราะว่าใต้รากก็คือข้างบนก็ต้องมีเนื้อเง่าอยู่เนาะ
อืม
ผมปาดละ ง่ายๆเลย เห็นไหม โอเค โอเคเห็นไหมครับ
ว้าว
ตอนเนี้ย ตาเนี้ย ถ้าเราเอาไปเลี้ยงแล้วก็เขาจะแตกหน่อขึ้นมา
แล้วดูสิ
หน่อเนี่ยซึ่งอาจจะเกิดได้
ใบสเตีย
3-4 หน่อขึ้นไปเลยเนาะโอเคเพราะฉะนั้นอันนี้ผมจะไม่ยุ่งละ
อืม
ก็คือเอาไปเลี้ยงในสถานที่ปกติที่เราเคยเลี้ยงนั่นแหละตัวนี้เดี๋ยวผมจะเอาไปเลี้ยงส่องไฟไปให้ลูกค้าเนาะ
อืม
โอเค เห็นยอดไหมครับตอนนี้สิ่งที่เกิดขึ้นอย่างคือยอดเนี้ยถ้าเราเอาไปเลี้ยงต่อเนี่ยสุดท้ายเขาก็จะทิ้งใบพวกนี้ไปแล้วสุดท้ายเขาก็จะเปิดเผือกต่อเนื่อง
อืม
ถ้าเรายังเก็บไว้ก็เท่ากับว่าไม่มีประโยชน์เนาะ ตอนนี้เราก็จะต้องทำการยกยอดอีกครั้งหนึ่ง
ยกยอดของยอดอีกที
ยกยอดของยอดอีกทีหนึ่ง
โอ้ my god อ่ะ
นะครับ ตัวนี้
ขอดูหน่อย
ผมจะทำการคว้านเข้าไปเนาะผมจะเก็บพยายามจะเก็บ2ใบนี้ไว้นะครับ ถ้าไม่ได้อย่างน้อยก็คือให้เหลือ1ใบเนาะโอเค
อ
พยายามค่อยๆคืว้านลงไปนะเห็นไหมครับผมจะคว้าน
ม
ให้ลงไปใต้ราก โอเค เพราะฉะนั้นการเก็บยอดเผือกไว้ตอนนี้ไม่ได้มีประโยชน์นะครับ เห็นไหมโอเค ตอนนี้
โหดีอ่ะ อืมดีอ่ะพี่เก้พอจะมองภาพออกเลย
โอเค นึกออกไหมครับเห็นไหมเดี๋ยวผมขอค่อยๆทำนิดนึงนะครับ อาจจะช้านิดนึงค่อยๆดูตามกันไป
กรณีนี้เรายกยอดเผือกทิ้งเลย
ใช่ครับคือต้องคว้านออกนะครับถ้าไม่คว้านออกก็คือเขาก็จะเปิดยอดเผือกต่อไปเรื่อยๆนั่นแหละ
อืม แล้วเราก็จะใช้ประโยชน์จากใบล่างได้ช้าแล้วทีนี้
ใช่สุดท้ายเขาก็จะยุบไปส่วนยอดนี้
อืมอันนี้ก็
เห็นไหมครับ
ยกทิ้งเอาไว้เลย
แต่ตอนนี้เห็นไหมครับว่าตอนนี้คือผมยังคว้านลงไปไม่หมด ถ้าเรายังปล่อยไว้อย่างเงี้ยคือเขาจะแทงขึ้นมาเป็นตอกล้วย
อืม
ซึ่งผมต้องคว้านลงไปอีกเพื่อให้ล้มยอดเขาให้ได้เนาะ เพื่อให้บังคับให้ตาใหม่เขาแตกนะครับ
อืม อืม
โอเค โอเคผมล้มได้แล้ว ตอนนี้ ค่อนข้างโอเคละเสร็จละ ผมเก็บเศษที่เป็นติ่งหลุดๆเนาะเดี๋ยวมันจะเน่าคานะครับ โอเค จากที่เห็นเนี่ยอย่างน้อยตรงนี้น่าจะมีอย่างน้อย1-2 ตาเนาะ
อืม
ซึ่งตอนนี้ต้องบอกว่า อันนี้สุดท้ายถ้าเขาเปิดมาเผือกหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ซึ่ง ก็มีสิทธิ์ที่จะยุบไปเหมือนกันเนาะแต่ดีกว่าไม่ได้ลุ้นนะครับ
อืม
นึกออกไหมครับตอนนี้ต่อไปเดี๋ยวผมจะทำการเอาไปชำเนาะตัวนี้ผมจะไปชำทรายเนาะโอเค
อันนี้คือชำทรายถูกไหม อ
เดี๋ยวผมจะตัดืรากบางส่วนทิ้งนิดนึงโอเคปลายเขา
ม
ไป
ชำทรายเลย
ที่ชำเนาะโอเคไปเดี๋ยวชำทรายตัวนี้ โอเค เดี๋ยวแป๊บนึงนะเอาโทษที ตัวนี้ผมจะชำทรายเลยเนาะก็คือชำเหมือนปกตินั่นแหละเดี๋ยวแป๊บนึงขออนุญาตนิดนึงเหมือนจะเป็นมีแอ่งน้ำขัง
แอ่งน้ำขังไปอีก
โอเคเดี๋ยวผมขอเคลียร์ตรงนี้นิดนึงเพื่อไม่ให้น้ำขังที่หัวตอนี้เนาะครับ
เดี๋ยวนะ อ่า
เพราะถ้าไม่งั้นเดี๋ยวมันจะทำให้ชิ้นเขาเน่านิดเนาะ โอเค น้ำไม่ขังละ
อือหือ
ตอน โอเคตอนนี้
ยกแบบว่าสอง layer เลย
โอเคเนาะ
อืม
จะเป็นลักษณะคล้ายๆไม้วางข้อครับ
อ่า
นึกออกไหมครับ
และอันนี้แผลก็คือลอยอยู่ข้างบนถูกปะ
ซึ่งตอนนี้ รออยู่ข้างบนใช่เดี๋ยวเอาต้องตามนิดนึงเดี๋ยวต้องทำนิดนึงผมขออนุญาต
ต้องหาอะไรค้ำ เออค้ำช่วยหน่อยพี่เบ
เดี๋ยวกบลงไปก่อนเดี๋ยวเขายกขึ้นมาให้
เดี๋ยวค่อยยกขึ้นมา
ตามระดับที่เราต้องการเนาะ โอเค ผมหาช่วยนิดนึง เอาพัดลมขออนุญาตวางข้างบนดีกว่า
วางข้างบน
มันโดนพัดลมโอเค
นี่แหละ
อย่างนี้ น้ำสดมาเลย โอเคก็ตอนนี้ก็คือช่วงชำอะครับก็จริงๆก็แนะนำควรจะค้ำนิดนึงเนาะรัดให้เขาแบบนิ่งๆเนาะเพราะว่าบางทีถ้าเขาโยกไปโยกมาตามแรงลมอะไรพวกนี้มันก็จะมีผลกับระบบรากอะไรเขาได้นะครับตอนนี้
อืม อืม เสร็จแล้ว
น้ำไม่ขังเนาะตอนนี้ก็สิ่งที่ต้องทำต่อไปก็คือ ผมจะใช้ยาควบคุมเชื้อราเนาะในการคุมที่แผลไว้ก่อนให้แผลเขาปิดก่อนเนาะ
อืม
โอเคอาจจะปิดโคนนิดนึง
อืม
อันนี้ส่วนนี้เสร็จแล้วสามารถใส่ปุ๋ยละลายช้าลงไปได้เลยผมก็จะใส่ปุ๋ยละลายช้าลงไปเพื่อให้เขาได้รับสารอาหารอะไรได้เลยเนาะในช่วงระหว่างชำนะครับ โอเค อันนี้เสร็จแล้วก็คือเราเอาไปเลี้ยงปกติเลยนะครับตัวนี้รากเยอะขนาดนี้ผมจะไปวางไว้ที่ที่เขาเคยอยู่เลย
ตั้งที่เดียวกันเลย
ตั้งที่เดียวกันเลยโอเคเนาะในโรงเรือนปกติได้เลย่นะครับ
นี อันนี้ก็มีสิทธิ์ลุ้นหน่อขึ้นมาอีก่นะคะ
ใช ตัวนี้ผมก็จะใช้ยาคุมราในการฉีดนิดนึงคุมไว้ครับจบละ
ไม่ต้องทาอะไรนะคะสูตรนี้ก็คือวิธีการนี้คือพี่เก้จะไม่ทายาปิดแผลหรืออะไรเนาะ
ใช่ ใช่ โอเคเดี๋ยวผมจะค้ำไว้อีกสักนิดนึงให้ประคองใบให้เขาตั้งนิดนึงช่วย
เรียบร้อยแล้วเท่านี้เลย
โอเคอันนี้ก็คือเสร็จพิธีการละเสร็จขั้นตอนละก็คือ พยายามเก็บใบเขาไว้ให้ได้เยอะๆนะครับถ้าจริงๆคือเขาจะได้ช่วยคายน้ำให้ต่อเนาะเวลาช่วงนี้ยิ่งอากาศชื้น โอเคเนาะ
เรียบร้อยแล้วค่ะใครชอบเทคนิคนี้ยังไงก็ฝากแชร์ไปให้เพื่อนๆนะคะแล้วก็เก็บไว้ดูได้เลยนะคะเป็นประโยชน์มากๆเลยนี่สำหรับไม้
ครับ
ต้นเล็กแล้วก็ยก2 layer เลยนะคะยกยอดเผือกทิ้งแล้วก็ตัวนี้ยกออกมาอีก
ใช่ครับ ใช่ วางข้อ
แล้วตัวนี้วางข้อแล้วตัวนี้ก็เป็นตอ
โอเค โอเครอครับ
เลิศเลยขอบคุณค่ะพี่แก้เดี๋ยวส่งงานให้ลูกค้า
โอเคเสร็จแล้วครับ ได้ โอเคให้ลูกค้าดูคลิปนี้ได้เลยเนาะว่าเราทำให้ละ